วันนี้มาเช็ควาล์วน้ำกันครับ ว่าเปิดหรือไม่เปิดนะครับ โดยใช้ความร้อน จากน้ำนะครับ ต้มรอเลย อุณหภูมิที่เริ่มเปิดอยู่ที่ แปดสิบสององศาซีนี่นะครับ ที่วาล์วมันจะยกนะครับ มีสองตัวเลยครับให้ดู ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยก็แปดสิบสองเหมือนกันนะครับเนี่ย รีโวตัวใหม่ลูกค้าแจ้งความร้อนขึ้นนะครับเลยถอดมา test ดูก่อน จริงๆเราเราจับดูท่อน้ำล่างก็รู้แล้วนะ ว่ามันร้อนหรือเปล่า อ่า ท่อน้ำไม่ร้อนนะครับ ท่อน้ำล่างไม่ร้อน ก็เลยสงสัยกันว่าเป็นที่วาล์วน้ำหรือเปล่า นี่เลยนะครับ ปกติแล้วนะครับรีโวนี่ติดเครื่องไปพักใหญ่ๆเลย หรือขับไปแล้วเนี่ยท่อน้ำล่างมันจะร้อนเท่าๆกับด้านบนนะครับ ซึ่งก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่จับยังไงก็ต้องร้อนนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ร้อนเลย อันนี้ตัว i-ART แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรถอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า แต่รถคันนี้อุบัติเหตุมานะครับ มีอุบัติเหตุมาด้วยนะครับกำลังหาสาเหตุอยู่ แต่เรามาดูวิธีการเช็ควาล์วน้ำกันก่อนนะครับ แบบบ้านๆนะครับตัวนี้ แต่จริงๆมันก็เช็คที่ตัวที่ตัวรถได้อย่างหนึ่งก็คือว่าต้องจับดูนะครับ จับท่อล่างดู มันมีท่อน้ำล่าง ท่อน้ำบน ท่อน้ำล่างไม่ร้อนเลย ใช่ไหมอ๋อไม่ร้อนเลยนะครับ เริ่มขอลวดหน่อยอ่ะอ่านะครับเกี่ยวอีกตัวหนึ่งเปล่า
มันยังไม่ร้อน <laughs> สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เปิด
เร่งแก๊สหน่อย เอาขึ้นมาก่อนก็ได้อืมรออุณหภูมิน้ำก่อนนะครับผม อันนี้ก็เริ่มเปิดที่ แปดสิบสอง องศาซีเหมือนกันนะครับวาล์วน้ำตัวนี้ นี่นะครับให้ดูก่อนนี่ตัวเลขที่ระบุอยู่ครับ อยู่ที่วาล์วน้ำนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้ว
ปลามันก็ได้ ตก
ไม่เกี่ยวตรงนั้นมันจะยกไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวตรงนี้เปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเกี่ยวหัวเนี่ย
เดี๋ยวข้างใน
นะ
เดี๋ยวรอลงไปทิ้งข้างล่าง
ไม่เด็กเกี่ยวไว้เด็กจะได้เห็น เดี๋ยวเทสสองตัวเลย นะครับ ตอนนี้ท่อเย็นท่อล่างเย็นผิดปกติ จริงๆท่อน้ำบนกับท่อน้ำล่างต้องอุณหภูมิต้องใกล้เคียงกันเพราะว่าตอนที่วาล์วน้ำเปิดนะครับวาล์วน้ำเริ่มเปิด น้ำมันก็จะวนออกมาจากเครื่องยนต์ เพื่อจะมาผ่านหม้อน้ำนะครับระบายความร้อนแล้วก็กลับไปนะครับ กลับไปที่เข้าไปในเครื่องยนต์เลย ผ่านระบบระบายความร้อนนะครับ
ทิ้งสักพัก
เริ่มยัง พี่ว่าต้องเร่งแก๊สหน่อย
แค่นี้
ยกแล้วนะใช่ไหม เริ่มเลื่อนแล้วนะ เห็นไหม อันนี้ควันแล้ว นี่นะครับเริ่มยกแล้วนะครับดูนะครับมันจะเลื่อนลงไปเรื่อยๆ ขอลวดหน่อย อ่าแล้วอีกตัวหนึ่งลงไป นี่นะครับมันเลื่อนลงแล้วนะครับ นี่สังเกตตรงนี้นะครับมันจะไหลลงไปเลื่อนลงไป เลื่อนลงไปเรื่อยๆแล้ว นี่นะครับเริ่มเปิดแล้วนี่นะครับเห็น เห็นช่องว่างไหมครับช่องว่างนะครับตรงนี้นี่ อันนี้คือวาล์วน้ำมันจะไปทางนี้นะครับไปทางนี้ ก็คือ ไปจากด้านนี้ไหลไปทางนี้นะครับ นี่ครับเปิดแล้วตรงนี้ เห็นช่องว่างไหมครับช่องว่าง เนี่ย นี่ครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ยช่องว่างเนี่ยไอ้นี่คือวาล์วน้ำเปิดนะครับ แสดงว่ายกปกตินะครับเปิดปกติเลย นะครับพออุณหภูมิมันได้ที่นะครับวาล์วน้ำก็จะเปิดแบบนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีช่องว่างของมันอยู่ นะครับเพื่อให้น้ำมันไหลผ่านนะครับ ไหลผ่านมาจากเครื่องยนต์นะครับกลับไปที่หม้อน้ำนะครับ แล้วก็ไปผ่านนะครับ ระบายความร้อนนะครับ เปิด อันนี้ก็เปิดนะครับเนี่ย อันนี้ก็เปิดปกตินะครับเปิดทั้งสองตัวเลยนะครับ เราต้องไปหาสาเหตุอื่นด้วยนะครับตอนนี้ทำไม ท่อล่างไม่ร้อนนะครับทำไมน้ำไม่วนนะครับ นี่ครับ เปิดปกติเลยโอเคครับผมตอนนี้คือวาล์วน้ำที่เปิดปกตินะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับ อ่านะครับ นี่เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูชัดๆอีกทีนึงนี่ครับวาล์วน้ำที่เปิดเป็นแบบนี้ นี่นะครับมันจะเป็นโบๆอย่างนี้แหละ นะครับพอ พอมันเย็นนะครับเดี๋ยวมันก็จะยกกลับมา เดี๋ยวดูตอนนี้มันเย็นอีกทีครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดู นี่วาล์วน้ำเปิด นี่เริ่มกลับมาแล้วนะครับ อันนี้เริ่มกลับมาปิดแล้วนะครับเนี่ยดูนะครับ ร้อนนะครับ นี่เริ่มกลับมาปิดแล้วนี่นะครับ แป๊บเดียวครับก็กลับมาปิดแล้ว ตัวนู้นไวมากครับนี่ตัวนี้ไวเลย แป๊บเดียวเองนะครับกลับมาปิดสนิทแล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับผมการตรวจสอบวาล์วน้ำนะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ